แม่คะหนูขอเงินไปโรงเรียนหน่อยค่ะ
อ้าวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ค่ะ
เอาเดี๋ยวแม่ลองตังค์ให้นะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก
นี่เพื่อนๆไปกินขนมกันวันนี้ฉันได้เงินมันตั้งเยอะแยะเลยแหละ
อุ้ยกี่บาทเหรอ
200
อุ้ยฉันได้ตั้ง300แน่
โอ้ฉันได้200แน่
โอ้ยฉันได้300แน่
แล้วเฟิร์นล่ะวันนี้ทำไมไม่เห็นไปซื้อขนมเลย
คือฉันไม่ค่อยหิวนะ
หรือว่าไม่ได้เงินมาโรงเรียนเลยอ่ะ
ไม่ได้เงินมาโรงเรียนหรออุ้ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เฟิร์นไม่กินหรอ
ไม่กินด้วยเหรอ
ฉันไม่ค่อยหิวนะ
ฉันรู้นะว่าเธอหิวแต่เธอคงไม่มีเงินซื้อละสิ กินไหมกินไหมไม่มีเงินซื้อก็กินกับพวกเราก็ได้นะ อร่อยจริงๆนะไม่กินจริงๆหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อร่อยอ่ะ กินไหมอ่ะ อิ่มละ ไปเก็บให้นะ
นี่เฟิร์นพวกนั้นให้เธอเก็บอีกแล้วเหรอ
เปล่าหรอกฉันอาสาเก็บเอง
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มา
ขอบใจนะ
เป็น
เออลูกชิ้นละเดีย มากชาบาท อะไรร่องกินเพียงไงเงิน จ้าจ้า ลายใหญ่ไป จ้า 40 บาทดินี่
นี่แกเอาเงินมาเท่าไหร่อะวันเนี้ย
วันนี้เธอเอามาตั้ง100แน่เอาอะไรดี
เอาอันนี้ก็สอง
โอ้ยไม่พอเหมาหมดเลยจะซื้อไปเดือนละน้อยทำไมเดี๋ยวเอาไปแจกคนอื่นอีกตั้งเยอะเดี๋ยวหอมไปด้วยเดี๋ยวสองอันเนี่ยหอมด้วย
อ๋อเหรอ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาแจ้ง เรื่องการออมเงินหรือฝากเงินของห้องเรียนเรานะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะมาแจกสมุดการออมให้นักเรียนไว้ออมนะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมจนถึง ปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้วครูจะให้เงิน คืนนะคะ มาเบิกคืนก็ได้เผื่อนักเรียนจะเอาไปใช้ใน สิ่งที่จำเป็นที่นักเรียนอยาก
เด็กดีเนี่ย
ต่อไปนี้ฉันจะประหยัดอดออม เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระแม่
นี่เธอจะฝากเงินจริงๆเหรอ
ไม่อะไม่อยากฝาก เนาะแค่เงินพ่อแม่ให้มาก็เยอะแล้วจะฝากทำไม
จริงฉันได้มันร้อยก็ดีแหละ
อุ้ยฝากทำไมก็ไม่รู้ไม่ต้องฝากหรอกเนาะเงินพ่อแม่ก็ตั้งเยอะตั้งแยะฝากทำไม
จริงน่ะแกจะฝากไหม
จะฝากไปทำไม
เนาะเนาะ มีแต่
อ้าวนักเรียนใครพร้อมฝากเงินเอาเงินมาฝากได้แล้วค่ะ อ้าวเพื่อนฝากกี่บาทคะ
10 บาทค่ะ
อ้าวคนต่อไปเลยค่ะ
เนี่ยพวกนี้ไม่รู้จะฝากทำ
100 200ฝากทำไม
เออฝากทำไมอ่ะมองหน้าไป
นี่เฟิร์นเธอฝากเงินได้กี่บาทแล้วเหรอ ได้500 บาทแล้วนะ
ฮะ500 บาท วันละกี่บาททำไมได้เยอะขนาดนี้
เงินวันละ10 บาท
ฮะ10 บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนุจรีขันดีจากสำนักข่าวหัวหนองยางนิว วันนี้พบกับประเด็นสำคัญเรื่องพิษโควิดส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจบ้านเราทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบจำเป็นต้องปลดพนักงานหลายอัตราทำให้ผู้ปกครองนักเรียนประสบ
มิ้น ช่วงนี้แม่เราไม่ค่อยให้เงินเรามาโรงเรียนเลยอ่ะ
เราก็เหมือนกันพอเราขอเขาแม่เราก็ไม่ให้เหมือนกัน แล้วพวกนายล่ะ คงจะเหมือนกันสินะ
ขอทีแม่ก็ให้น้อยน้อย
จริงช่วงนี้ฉันก็เลยไม่ได้กินขนมเลย
ซื้อขนมได้แค่สองสามห่อเองไม่อิ่มหรอก
จริง ฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย ขนมวันเนี้ยยังไม่ได้กินเลย
อืม ฟองทะเลาะดังมากเลยนะมิ้น
พอดีฉันหิวอ่ะ ฉันหิวมากเลยตอนเนี้ยแกมีเงินให้ฉันยืมสัก5 บาทไหมอ่ะ
โอ้ยแค่บาทเดียวฉันก็ไม่มีอยู่แล้ว มายืมอะไรบ้านแกรวยไม่ใช่เหรอ
ตอนเนี้ยแม่ฉันไม่เอาเงินมาให้ฉันเลย บาทเดียวก็ไม่ให้
โอ้ยจะให้ฉันกินอะไรอะถามจริงถ้าไม่ให้เงินอ่ะ
หิวจัง
นี่พวกเธอช่วงนี้เป็นอะไรเห็นเศร้าๆไม่เห็นกินขนมเลย
จะมาเยอะๆเหรอ
เปล่าเราไม่ได้เยาะเย้ย
จะให้พูดจริงๆเหรอ ช่วงนี้พ่อกับแม่เราก็ไม่ให้เงินเรามาโรงเรียนเลยอ่ะ
ใช่ วันนี้ก็ให้มาแค่10 บาท ซื้อขนมได้ห่อเดียว
ไม่เป็นไร วันนี้เราก็ได้เงินมาวันละ5 บาท10 บาทเหมือนกันไร เดี๋ยววันนี้เรามาฝากเงินกัน ฝากวันละ5 บาท10 บาทเดี๋ยวก็ได้เยอะเอง จะได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระพ่อแม่
พวกเราจะฝากได้จริงๆเหรอ
ได้สิ คนเราเริ่มใหม่กันได้
ใช่
เราจะต้องทำให้ได้นะ โห มามิ้นของเธอฝากตังค์ได้ตั้งเยอะแล้ว
ใช่แล้ว ฉันจะช่วยพ่อแม่ประหยัดอดออม เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เย้
การประหยัดอดออม เป็นรากฐานในการสร้างตัว สร้างฐานะของบุคคล ตลอดจนความเจริญมั่นคงของสังคมและชาติบ้านเมือง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9